จังหวัดศรีสะเกษด่านถาวรช่องสะงำเปิดแล้วเขมรใช้เอกสาร บุคคลใบผ่านแดนแสดงเข้าออกท่ามกลางการตรวจเข้มของเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง วันที่ 9 มิถุนายน 2568 เวลา 8 นาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรไทยกัมพูชาด่านช่องสะงำตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษในวันนี้เป็นการเปิดด่านวันแรกตามมาตรการกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งให้เปิดเฉพาะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาวันนี้ฝั่งไทยเปิดด่านเวลา 8 นาฬิกาแต่ทางด่านฝั่งกัมพูชาเปิดด่านเวลา 9 นาฬิกา ชาวกัมพูชาที่มารอ ต้องพักค้างฝั่งไทยซึ่งจากปกติการเดินทางเข้าออกทุกวันหลังมีมาตรการปิดด่านจึงทำให้ต้องมารอด่านเปิดในวันทำการของฝั่งไทย ซึ่งวันนี้ชาวกัมพูชากว่า 200 คนเป็นประชาชนจากจังหวัดเสียมเรียบจากกำปงธมกำปงจามและพนมเปญซึ่งทั้งหมดเป็นผู้ป่วยและครอบครัวที่เดินทางมาใช้บริการรักษาสุขภาพโรงพยาบาลประเทศไทยได้พาการเดินทางมารอตั้งแต่ก่อน 8 นาฬิกาเพื่อที่จะได้เดินทางกลับ ไปยังฝั่งกัมพูชาการเดินทางผ่านเข้าออกโดยใช้พาสปอร์ตจึงไม่เป็นปัญหาในการเดินทางข้ามแดนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย พันตำรวจโทกันตพลหนองเหล็กสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดศรีสะเกษเผยว่าการเดินทางผ่านเข้าออกวันนี้โดยใช้พาสปอร์ตและ Border Pass การพิจารณาคือประชาชนชาวกัมพูชาที่มีการนัดเข้า รับการรักษาด้านสุขภาพที่โรงพยาบาลในประเทศไทยพิจารณาตามความเหมาะสมด้านมนุษยธรรม ดำเนินการด้านเอกสารเป็นไปตามการ ตรวจคนเข้าเมืองพิจารณาให้เฉพาะผู้ป่วยครอบครัวที่มีเอกสารถูกต้องมีใบนัดของโรงพยาบาลที่ชัดเจน ชาวกัมพูชารายหนึ่งชาวจังหวัดกำปงธมประเทศกัมพูชาที่รอข้ามด่านกลับกัมพูชาตามเวลาเผยว่า เมื่อทราบว่าทางไทยมีมาตรการเปิดปิดด่านใหม่ในตอนนี้ ประชาชนที่มารอในวันนี้ส่วนใหญ่เดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยเพื่อเข้ารับการรักษาด้านสุขภาพที่โรงพยาบาลฝั่งไทย และทราบว่าทางการไทยไม่มีปัญหาสำหรับผู้เดินทางเข้าออกด้วยพาสปอร์ตเพียงแต่ว่าต้องมีการวางแผนการเดินทางเนื่องจากด่านไม่ได้เปิดทำการออกได้ทุกวันและมีการลดเวลาเปิดปิดด้วย ทางการไทยดูและด้านมนุษยธรรมเป็นอย่างดีในข้อนี้ในช่วงแรกก็มีความตกใจมากแต่เมื่อมาติดต่อ หน้าด่านก็คลายกังวล ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทหารตำรวจฝ่ายปกครองศุลกากรตั้งด่านบูรณาการตรวจเข้มยวดยานพาหนะและประชาชนที่เดินทาง เข้าออกจุดผ่านแดนถาวรช่องสะงำในวันนี้เพื่อด้านความมั่นคงและการกระทำผิดกฎหมาย การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอย่างเข้มงวด ด้านสินค้าที่ผ่านเข้ามาฝั่งไทย โดยรถเข็นของชาวกัมพูชา ส่วนใหญ่เห็ดระโงกเห็ดเผาะและแมลงที่จะมีชาวไทยมารอนัดรับที่บริเวณหน้าด่านผ่านแดนช่องสะงำ ประโยชน์อุดมเดชข่าวภาพจังหวัดศรีสะเกษ PP NEWS THAILAND รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือโทร 099 349 6888 ไอดีไลน์ ต้น TON 0648370198
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวกโฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร 098-389-4577 หรือ 099-349-6888 ID Line ต้น 0648370198 สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับซีพี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลยสนใจโทร 0983894577 หรือโทร 0993496888 ID Line TON0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 0983894577 0993496888 ID Line TON0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด็ด วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม